สบายด,ดียและสวาสดีเด้อพ่อแม่พี่นออ้องกับซองแม่น้องนี่นเด้อเอาสบายด,ดีปะเอสบายอสบด,ดีไหมดสบายด,ดีอ้ยื้ยยียดบยย้ย้ยยย เือน้อนยุดีคือเก้าบ่นี่แม่บนออกข้างนอกแม่บนมาผากน้ำอาน้อนองน,นี่มาให้มาดินน้ำยุดีมันใช่ดลดลดดูล่ะลด,ด,ดลดลดลด เอาแล้วลูกแล้วมาพี่ลูกมาพี่มาพี่มาพี่ oh. มาดิด้นร้มกันพี่ บรลูกเมืองเนี่ยฮะอันนี้สายเสื้อน้องดุดเด่ะใส่ให้น้องไงดุนี่อันนี้ไหมเมย์สายสายเสื้อสายเส,ส,สื้อดุดเด่ะมาไหเอาพี <c ười> น่นี่มาเบื้องในสายเสื้อน้องดุดนะลูก เอาไปหนุกวันนี้เป็นเ,เทื่อนนะเป็นเ,เทื่อนนะเอาันเ,เทื่อนไปดินไปดูกไป,ปกไปดินไป Bà đi, bé đi. Dạ. Anh đi cây à. một, một Được còn em gửi không? Có dẻo không? Anh lại ไดหลูแดแท้ไอพี่หูมาห่มิไหมอือเออเป็นเหตุยังไะเหตุเบี้ย เห็นบ <toys> ่าพ <m ics> <m ics> ันเนี้ยยีพันเหี้เพื่อนอยู่ข้างๆนี่นะแฉดุเห็นบ่เราน้ำเราไปสาเหี้ยนนะสาษาเหีดยนน้ำเพื่นบ่าชอบเนี่ย ติดนำกันลูกเด้อ ตีน้ำกันลูกเด้อจะตีกันลูกเด้อแบ่งปันกันลูกเด้อแบ่งกันลูกหนาลายเช่นน่ะเอามาฮุบมาดินลูกหนาไปลายเช้าน่ะหุบฮุบเอามาดินลูกไปอย่าอย่าแย่งกันลูกเด้อดินน้ำกันลูกเด้อยิ้มว่ายิ้มว่าสาวานะดินน้ำกันลูกหนาลายเช้าน่ะฮุบมาดินน้ำกันไปลูกไปแย่งกันลูกเด้อยื้อยื้อเอาไม้ไปลูก okay. ไป พ่อช like uh um ี้ย่งเอื้อยลงไปปั่นกันดินลูกล่ะอย่าเฮ็ดเกิบเอื้ยอยู่ดีเอ้ยไปเห็ดเอื้อยลูกล่ะเออเอาไม้เออเอาไม้ดูเอาไม้เออเอาไม้ดูเอาไม้มาดินลูกเด้อพ่อชี้ย่งเอื้อยฮะอืมน้องนกมาหนี่ดินน้ำกันลูกดินน้ำกัน Nhìn cắn lúc đó Đi nằm cắn Đi nằm cắn Phen cắn Phen cắn Vô phen cắn lúc Phen cắn Ừ cắn cắn Đi nằm cắn lúc Thử hộ ưa này lúc đó Vô đi Vô เออเดี๋ยเดี๋ยวเดียสาเบิ้งเบิ้งเบิไปิดเอื่อยสันเบิ้งเบิเออเออเอยู่ดีนะอยูดีนะเอาอยูดีแน่อยูดีขี้ดื้อนี่ไหนมาเอาแน่อย่าเห็ดเอื้อยดุปบลุกนแบบปบปบปบนี่ปบมัต้องดินน้ำยาคนขี้ดื้อนี่น่ะ คนฉ่างดืออ้อก,อ,กอก็รอกเมึนคักบบกกระโฟัง บอกคนจับเล่คนจับเล่คนจับเล่คนเดล่คนจับเด้ไปเอาไม้ไปลูกไปผูกๆๆดินน้ำกันลูกดินน้ำกันน้ำกันบ่แย่งกันบ่แย่งกันลูกดินน้ำกันใส่น้ำกันใส่น้ำกันลูกไพลสีเพลสีนั่นกันเลยดินน้ำกันลูกเล่กินน้ำกัน้ ดิีน้ำกันลูกดิีน้ำกันแล้วมันทับตีนกันเด้อร์ฮันเด้อแ์ไม่ไม่ไแน่นใ่รถไฟมาละพุดนะนะรถใหญ่ไฟมาลนะอ้ะอาวดิกลงหน่อยบอ่อ้อาวดิกลหน่อยนี่เด้อรม,มีพายลือ้อพายลือ้อยิงมือขึ้นอยู่

ิของใครของมันลูกย้วดีของเจ้าลูก่ะไปแย่งกันไล่คนไปส่งอันนั่งแย่งกันอยู่ ยก่อนหน้ซ้อนกน้เจเทงนี่เขาอะไหนวะเนาะมมุอะแมมุนแมมุนบาลมมุนเนี่ยแม่มุนมาเด้อแม่มุนออกไปซื้อนั่นเออเดี๋ยวแม่มุนมาเด้อเนี่ยแล้วก็มาลูกเดี๋ยวเราก็มาเดี๋ยวเราก็มา <ocy. S 2> <ective> มอมเเมมเบิดอาอยู่มอมเเมมเบิดเลยนี่เบอรบอร์ดิน้อกันลูกเด้ออย่าให้เที่ยงกันเด้อแบ่งกันดินลูกเด้อคือร่มอยู่นะอยู่คือห่อนี่เด็ก năm cắn luôn đó 是的，没得。 น,น,น่าดีดอยู่พุ่นพี่ยางมา Hãy dạng à Hả Nàng bung nhàng yang nhàng But kêu bơi Nàng hầu nhàng à, à? à? bang bang à? bà bang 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 ได um ้มาไปเป่าเว้ยเป่ามาบ่บ่เว้ยให้ดูยิ้มมือขึ้นดูขึ้นดอแท้เห็ดเอือยเหยียังงนะฮะบลูพาด้ากันเห็ดเอือยเหยียังประตูชิบีพ่นยังหน่อยเด้อหืออเฮ้ย ตูหนีบคนนะฮะแล้วประตูสีนีบคนนิดหน่อย2องคนคิดดื้อใช่นนในเพลงนี้เข่าแล้วนะเอาเนียเตะบ,บานไปเตะบานไปผู้เตะบานไปน่วคุณแม่ไหายแต่หน้าคุณนะคำนมัก็หายเพ็ผัวได้นีม ในลมมาแล้วฝนจะตกแล้วบบบนึงยู oh! ่าเสียงรถมาพอโอ้ยึกแค่นี้ยกแั่นี้เฮยุ้งครบใช่บหเนี้ยไปเนี้ยไปเนี่ไปเฮยุ้งที่ครบดุมียุง น่ะปูไปแช่น่ะปูแล้วไปแช่น่ะไอปูปูไปแช่อู้น้ำมูกน้ำปลาลุงเห็นน้ำมันเห็นปูเพิ่นกี่รถกไก่ทางแล้วปูปูอยู่ข้ากันถอดเกือบแล้วบบดนี้ระวังเด้อระวังเด้อเหยียบน้ำเด้อเด้อให้คข้นน้อเกิบมีเนาะให้คข้นน้อเกิบมีเนาะนี่ยนี่นี่ ให้น้องถือในเกิบดูเจ้ามาถือเกิบน้องผิดดุเนี่เอ้ยให้น้องถือในเกิบเจ้าน่ะนี่เจ้ามาถือเกิบยูดิพี่พี่เกิบยูดิอยู่พี่ให้น้องถือในเกิบตัวน่ะไปไปไปมาดูไปเดี๋ยวเร็วไปไป ปันกันถือลูกปันกันถือไวปไปพี่จะมาถือเกือบน้องพี่ลูกพี่จะถือเกือบน้องนี่ไปให้น้องถือในเกือบจันอ่ะไปลูกไปอันนี้กิ๊บเป็นกยางเกือบทุกองกับมีเอ้ยให้น้องถือในลูกละไปให้น้องถือพอมีแห้งไว้ลูกไปกระยอบ ไปดูไว้ให้เอื้อถือในะลูกให้นอ้องถือนะเห็นว่าพี่ประถอเลยนี่นี่เลยนี่ให้น้องถือนลูกพราะว่ไปพราให้น้องมีแห้งเอาวอยากบาดไปนี่จะถือเกือบยู่ดีนมุต้องเด้อนี่เกืบเอกบจะโคลกมีแล้วมัถือเกือบเอ,อื้อยว้าวเกือบมากวะมึงไงมึงชุ่มเจ้าเดิ แม่น้่งถือในเกินนะามะเมมุมนในเมมุนมาเมมุมนไปนตลาดแดงน่ะจะหน่อยมาน่ะช่องเลยถ้าเมมุนมาไปชอมมึงไปอันนี้กับพ่อแล้วบางนีน้เกิดกับของกับมีอยางใช้เกิดเอื้อยเอื้อยกับหอยใจเงนน้ำหมูกาได้แฮ้เบึ่บ่ปลามุนมาเลยนี่นะน่ะไอ้นุ่นมาเลยนี่ เหลนรถเพมาองมึงยูหารถเพมาเบิงดูเอารดเบิงรถไปได้บิงรถเพมาเบิงไบนะรถเพมาะบิรงมันบ่นนะน่ะรถเพมารถไปแล้วไอ้โมนมาอัศบาอัสรลาปลาลุงมื <พ embassy. S 2> <stereotype. S 1> ่นี้มาอัศวบาดีกันลูก สบายดีไปมลูกไหมนี่เอ้ยสบายดีปาลุ่งก่อนดุบดรรจบลิปเพียงแค่นี้เด้อปาลุ่งเอ้ยสบายดีได้สบายดีเด้อ